คเมรเปิดศึกในประเทศทหารกัมพูชาแฉถูกหักเงินเดือนฮุนเซนสิ้นอำนาจกองทัพแตกหักตอนนี้มีประเด็นเรื่องชายแดนที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่ากัมพูชากำลังใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ในการเผชิญหน้ากับกองทัพไทย ใช่ค่ะกลยุทธ์ใหม่ของขเขมรคือการใช้ผู้หญิงเด็กและพระสงฆ์มาทำหน้าที่รื้อลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้วแทนการใช้ผู้ชายซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่านายฮุนเซนใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์จริงๆ การที่กัมพูชาใช้ประชาชนมานำร่องทำให้ฝ่ายไทยต้องช่างใจในการดำเนินการแล้วก็ทำให้ไทยไม่สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้มากเท่าที่ควรซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดทางจริยธรรมที่ฝ่ายไทยเผชิญหน้าแล้วเรื่องการบินโดรนรุกล้ำอธิปไตยของไทยในหลายพื้นที่ก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลน,นะคะ ใช่ครับฝ่ายไทยยืนยันว่ากัมพูชายังคงเหิมเกริมอย่างต่อเนื่องด้วยการส่งโดรนบกค่ายทหารในพื้นที่ภาคที่สองแล้วก็กองทัพภาคที่2ได้ออกแถลงการยืนยันการตรวจพบความเคลื่อนไหวของโดรนกัมพูชาในหลายจุดสำคัญ ข้อมูลระบุจำนวนโรนที่ตรวจพบอย่างชัดเจนได้แก่5ลำบริเวณค่ายวีรวัตโยธิน4ลำบริเวณภูมิมะเขือและปราสาทพระวิหาร7ลำบริเวณปราสาทตาควายและ4ลำบริเวณช่องจอม การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำเขตแดนและอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินเข้ามาถึงภายในค่ายทหารแม้ว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธและกล่าวหาว่าไทยพูดเท็จและสร้างความตึงเครียดก็ตาม แล้วความล้มเหลวของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ในการแก้ไขปัญหาแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการเจรจาของฝ่ายกัมพูชาหรือเปล่าคะฝ่ายไทยกองพับภาคที่1แสดงความเบื่อหน่ายอย่างมากต่อการประชุม RBC โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมครั้งล่าสุดที่ใช้เวลานาน,านถึง10ชั่วโมง ไทยมองว่าการประชุมกับฝ่ายเขเมรน,นั้นมีปัญหาเพราะเขเมรมีคำตอบเพียงอย่างเดียวคือถามหน่วยเหนือก่อนซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาไม่ได้มีการเตรียมตัวมาประชุมอย่างจริงจัง การขาดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานี้ยังสะท้อนจากการที่ทหารกัมพูชาไม่ได้ห้ามปรามแต่กลับให้การสนับสนุนการกระทําของมวลชนที่บุกรุกเขตแดนไทยท้ายที่สุดกองทัพภาคที่หนึ่งจึงประกาศว่าหมดเวลาสําหรับขเมรแล้วแล้วข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิดและการก่อความไม่สงบโดยกัมพูชาซึ่งทําให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหาัส เป็นการละเมิดข้อตกลงและยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์อย่างไม่สามารถยอมรับได้หรือเปล่ากระทวงกลาโหมของไทยได้เปิดเผยถึงความรุนแรงของการบุกรุก,กโดยระบุว่ากัมพูชามีการวางทุ่นระเบิดซึ่งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสการกระทำของกัมพูชาในพื้นที่เขตแดนไทยเช่นบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วถูกไทยถือว่าเป็นการบุกรุก,ลกและก่อความไม่สงบ แม้ว่ากัมพูชาโดยพลโทม,มาลีโซเจตาจะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดรวมถึงการบินโดรนและการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ แต่ฝ่ายไทยยืนยันความจริงจังของเหตุการณ์ที่ทหารบาดเจ็บสาหัสจากการวางทุ่นระเบิดซึ่งมันก็ก่อให้เกิดดราม่าเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือและการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศของกัมพูชาแล้วการอ้างสิทธิในพื้นที่พิพาทด้วยแผนที่มาตราส่วน1ต่อ2 0 0แสนของขเขมรต่างจากมาตรฐานสากลที่ใช้มาตราส่วน1ต่อห0,000ื่นอย่างไรและส่งผลต่อการแบ่งเขตแดนจริงแค่ไหนคะประเด็นหลักของความขัดแย้งด้านเขตแดนคือการที่ทั้งสง สองฝ่ายใช้แผนที่ต่างกัน ฝ่ายไทยยึดถือแผนที่มาตราส่วน1ต่อห0 0 0มืนซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กันในขณะที่รัฐบาลฮุนเซนใช้แผนที่มาตราส่วน1ต่อสองแสนในการอ้างสิทธิ์กับไทยเส้นเขตแดนตามแผนที่ของขเขมรถูกเรียกว่าเส้นสีแดงในขณะที่ของไทยคือเส้นสีน้ำเงินพื้นที่พิพาทคือจุดกึ่งกลางระหว่าง2เส้นนี้ซึ่งฮุนเซนใช้ประโยชน์ในการสร้างความยากลำบากในการขับไล่โดยการสร้างหมู่บ้านสร้างคาสิโน,โโนแล้วก็สร้าง พื้นที่ชุมชนในบริเวณดังกล่าวแล้วฝ่ายไทยเตรียมพร้อมรับมือกับการปราบจลาจลด้วยอุปกรณ์ระดับสูงเช่นรถน้ำจีโน่10คันและเตรียมใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดในการรับมือกับมวลชนถือเป็นการยกระดับความรุนแรงเกินความจำเป็นหรือเปล่า ฝ่ายไทยยืนยันว่าตนพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้นและพร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดการเตรียมพร้อมนี้รวมถึงการเสริมกำลังเพิ่มอีก4กองร้อยประมาณ340คนแล้วก็ที่สำคัญคือการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่ไรโน่จำนวน10คันเพื่อใช้ในการสลายการชุมนุมฝ่ายไทยยืนยันว่าจะใช้ตำรวจในการปราบจลาจลไม่ใช่ทหารเพราะทหารมีไว้สู้กับทหารเท่านั้นแล้วก็การดำเนินการนี้เป็นการใช้กฎหมายไทยอย่างเต็ม ที่เพื่อตอบโต้การบุกรุกและก่อความไม่สงบของกัมพูชาแล้วการที่กำนันลีและกลุ่มมวลชวนกัมพูชามีอาวุธปืน357ติดตัวในระหว่างการระดมพลรุกรานเขตแดนไทยแสดงถึงการยกระดับความขัดแย้งจากม็อบพืละเรือนเป็นการเผชิญหน้าที่มีอาวุธหรือเปล่าคะ แหล่งข้อมูลรายงานสถานการณ์การระดมมวลชนของกัมพูชาที่นำโดยกัมนนลีโดยกัมนนลีได้นำชาวบ้านขี่รถบัสหลายคันมาเพื่อระดมมวลชนให้ยืนอยู่บริเวณนอกแนวปะทะ สิ่งที่สร้างความตึงเครียดคือรายงานว่ากำนันลีนั้นพกปืนจุด357ติดตัวมาด้วยแล้วก็ยังมีลูกน้องอีกสคนที่อาจจะเป็นตัวสมรอยในการ,รเผชิญหน้าครั้งนี้การมีอาวุธปืนร้ายแรงติดตัวมาในขณะที่ระดมพลเรือนเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ย่อมเพิ่มความเสี่ยงให้กับการประทะเป็นอย่างมากและเป็นการส่งสัญญาณว่าการ,รเผชิญหน้านั้นอาจยกระดับจากม็อบพลเรือนไปสู่ความรุนแรงโดยใช้อาวุธจริง แล้วการที่กัมพูชาฟ้องผู้นำโลกและ UN เโดยกล่าวหาว่าไทยเตรียมใช้กำลังทหารยึดครองพื้นที่เพิ่ม17จุดเป็นการสร้างภาพลักษณ์เชิงลบเพื่อผลักดันวาระทางการเมืองของตนเองหรือเปล่า นายกหุ่นมาเนตลูกชายหุ่นเซนได้ยื่นจดหมายถึง UN เโดยมีรายงานว่ากัมพูชากล่าวอ้างว่าไทยมีแผนจะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีก17จุดขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าทั้ง17จุดนั้นเป็นดินแดนของไทยซึ่งมันก็ทำให้เกิดดราม่าว่ากัมพูชาพยายามใช้เวทีโลกในการสร้างภาพให้ตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการรุกล้ำเขตแดนที่เกิดขึ้นจริงสุดท้ายนี้การที่ผู้นำระดับ สูงของกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าสั่งฝ่ารั้วลวดหนามและเปิดสงครามหลังการประนีประนอมในอดีตสิ้นสุดลงถือเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงหรือเปล่าฮุนเซนผู้นํากัมพูชาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนในการสั่งการให้เกิดเหตุรุนแรงนี้โดยมีการระบุว่ามีการสั่งฝ่ารั้วลวดหนามแล้วก็มีการปูทางให้คณะทูต IOT เข้าพื้นที่ การกระทํานี้ถูกมองว่าเป็นการเปิดการประทะเปิดสงครามซึ่งทําให้การประนีประนอมที่เคยมีมานานกว่า40ปีสิ้นสุดลงก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อใช่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองผลสวัสดีครับ